เพื่อนๆครับ ปีที่แล้วผมสั่งเชื้อเห็ดละโงกนะครับ มาลงเชื้อไว้ที่ต้นยางนานะครับ สั่งจากตลาดออนไลน์นะครับ เพื่อนๆ2 ขวด <laughs> ก็ขวดละ70 กว่าบาทนะครับ มาเดินดูนะครับ ปรากฏว่าเงียบเลยครับเพื่อนๆนะครับ ยังไม่มีเห็ดโผล่มาให้เราเห็นเลยนะครับ ก็ เป็นไปได้หลายกรณีนะครับ เชื้ออาจจะตายหรือว่า เรามาปล่อยแล้วมันไม่เข้าระบบรากของต้นยางนานะครับ ก็เป็นบริเวณ ในสวนนะฮะข้างๆบ้านนะครับเพื่อนๆ ก็อยากจะสร้างตรงนี้ให้เป็นแหล่งอาหารนะครับ ก็ คงต้องหาเชื้อมาปล่อยใหม่นะครับ <laughs> อันนี้ต้นยางนานะฮะ 2-3 ปีนะครับ มาเดินดูกันว่าจะมีเห็ดอะไรให้เรา ได้ดูกันหรือเปล่านะครับ อ้อเจอแล้วครับ เห็ดอะไรเนาะ ดมกลิ่นดูก่อนครับเพื่อนๆ กลิ่นแบบนี้ใช่เลยนะครับ นี่เป็นเห็ดไข่นะครับเพื่อนๆนะครับคนอีสานเขาเรียกเห็ดไข่นะครับ เกิดในสวนเรา แต่ชื่อเห็ดไข่ <laughs> ดอกโตอยู่นะครับ เห็นไหมครับ กลิ่นจะเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับเนี่ย นะครับ ได้ดอกโตพอสมควรนะครับ อันนี้เกิดขึ้นเองนะครับ ผมไม่ได้นำเชื้อมาปล่อยนะครับ ก็เขา เกิดขึ้นมาเอง อาทิตย์ก่อนก็เห็น ล็อตหนึ่งนะครับ เป็น เห็ดที่คนอีสานชื่นชอบนะครับ เพื่อนๆนะครับ เป็นเห็ดที่มี เอกลักษณ์นะครับ เรื่องกลิ่นนะครับ แล้วก็รสชาตินะครับ คนอีสานเขาก็จะนำ ทำเมนูป่นนะครับ คือเอาเห็ดไป ย่างไฟนะครับ แล้วก็ เตรียมพวก หอมนะฮะพริกนะครับย่างไฟให้หมด แล้วก็ทำตำแล้วก็ปรุงรสนะครับเป็นป่นเห็ดนะครับ รสชาติดีมากๆเลยนะครับเนี่ย ของดีอีสานนะครับ <laughs> อ่ะ มีอีกดอกหนึ่ง ดอกนี้เห็ดอะไรเนาะเนี่ย ใช่เห็ดไข่หรือเปล่าไม่รู้ นะครับ ก็ได้พอป่นหนึ่งอยู่ครับ สำหรับทานคนเดียวนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับ การสร้างแหล่งอาหารใน บ้านของเรานะครับ อันนี้เป็นบริเวณสวนนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็ปลูกบ้านแล้วก็ปลูกผลไม้ไม้ผลนะครับ แล้วก็ ปลูกไม้ป่านะครับ เพื่อสร้างความร่มรื่นแล้วก็ มีอาหารป่าไว้ทานนะครับ บางต้นก็โตขึ้นมาแล้วครับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าปลูกทิ้งไว้ ก่อนย้ายลงมานะครับ ก็มาทำการปลูกเพิ่มนะครับ อันนี้ก็เพิ่งปลูกไปนะไม่ถึงเดือนนะครับเพื่อนๆตะเคียนทองนะครับ ก็จะเป็นพืชวงยางนะครับ แล้วก็นี่ยางนานะครับ ปลูกให้เป็นป่านะครับ ค่อยหาเชื้อเห็ดมาเติมนะครับ เราก็จะเกิดเห็ดให้เราได้รับประทานนะครับ ทำการ แผ้วถางนะครับ ปรับพื้นที่นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นถนนนะครับ ป่าไม้เราก็ปลูกด้านข้างนะครับ จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ครับเพื่อนๆนะครับ บรรยากาศของบ้านสวนน้องมาร์ชพี่ไม้ตอนเช้านะครับ ช่วงนี้พายุเข้าครับเพื่อนๆนะครับ ไม่มีแดดไม่ร้อนนะครับ ก็โอเคเหมาะสำหรับการทำงานนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะเราก็ออกมาทำงานกลางแจ้งได้นะครับ ตรงโน้นก็จะเป็นโซน ของสระนะครับ ก็ทำคันคูใหญ่นะครับ แล้วก็ปลูกต้นไม้ ริมคันคูนะครับ เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ อันนั้นทำมาปีหนึ่งแล้วนะครับ ต้นไม้ก็เริ่มโตขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ฝั่งนี้เพิ่งจะเริ่มทำนะทำไปเมื่อเดือน2 เดือนนี่เองนะฮะ ตอนนั้นก็จะเป็น โซนไม้ผลนะครับ ปลูกมะม่วงไว้2 ปีแล้วครับเพื่อนๆนะครับ หญ้าเริ่มขึ้นก็เดี๋ยวคงได้ทยอยตัด ออกมาทำเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ อันนี้มะม่วงปลูกแบบ พอเพียง <laughs> ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ อาศัยเศษ หญ้าเศษฟางนะครับ ในการ บำรุงดินนะครับ ตัดหญ้าเอา ช่วงเก็บเกี่ยวข้าวก็นำพวกฟางมาคุมนะครับ เราตัดหญ้าแล้วก็นำเศษหญ้ามาคุมนะครับ นานๆก็จะย่อยเป็นปุ๋ยให้นะครับ บรรยากาศบ้านสวนนะครับ ก็ลงมาทำ2 ปีกว่าแล้วนะครับ ก็ค่อยๆเริ่มมีของกินบ้างแล้วนะครับมะม่วงก็ให้ผลผลิตไปสองล็อตแล้วนะฮะ ก็ ต้นโตขึ้นผลผลิตก็จะเริ่มเยอะขึ้นนะครับ อาจจะต้องซื้อปุ๋ยมาบำรุงบ้างเพื่อให้ได้ผลผลิต นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้ครับผม ฝากกดติดตามเพจบ้าน สวนน้องมัดพี่ไม้ด้วยนะครับ ก็จะทยอยอัปเดตเรื่องราวนะครับ ให้ได้ติด ให้ได้ชมกันนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ